คนส่วนใหญ่นะครับกังวลกับโรคประจำตัวนะครับจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าเพราะเหตุผลนี้ครับ รู้สึกแบบนี้ไหมครับเวลาที่เราอ่านข่าวต่างๆว่าเออเนี่ยมีนักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วนะว่ามียีนที่ทำให้เกิดมะเร็งอันนั้นอันนี้ เราก็รู้สึกกังวลว่าเฮ้ยเรามียีนอันนี้หรือเปล่าวะ หรือหลายคนนะครับก็อาจจะรู้สึกว่าพ่อแม่ฉันเป็นมะเร็งฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าวะถ้าหลายคนคิดแบบนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าความคิดเหล่านี้นะครับเป็นความคิดที่ทำให้หลายคนเนี่ยตกอยู่ในห้วงอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยฉันมีระเบิดเวลาอยู่ข้างในหรือเปล่าฉันจะเป็นเบาหวานวันไหนฉันจะเป็นความดันวันไหนฉันจะเป็นไขมันวันไหนนะครับทำให้หลายคนเนี่ยกังวลตลอดชีวิตเรื่องราวเหล่านี้เลยนะครับหรือบางคนนะครับ เลือกที่จะไม่เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรเลยนะครับไม่ทำอะไรเลยนะครับเพราะคิดว่าเออมะเร็งก็เป็นอะไรที่เหมือนเป็นชะตากรรมเนาะเบาหวานความดันไขมันก็เหมือนเป็นชะตากรรมทำให้ไม่ดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการออกกำลังกายการนอนหลับเลยแต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยลองสังเกตเห็นไหมครับ คนในครอบครัวหนึ่งทำไมพ่อแม่เดียวกันคนหนึ่งเป็นความดันอีกคนหนึ่งไม่เป็น คนหนึ่งเป็นเบาหวานอีกคนหนึ่งไม่เป็นคนหนึ่งเป็นไขมันสูงอีกคนหนึ่งไม่เป็นคนหนึ่งเป็นมะเร็งอีกคนหนึ่งทำไมไม่เป็นผมอยากจะบอกว่า โรคประจำตัวต่างๆที่เกิดขึ้นรวมถึงโรคมะเร็งด้วยไม่ใช่ยีนเป็นตัวกำหนดนะครับ ยีนมีส่วนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ผมบอกได้เลยว่าจริงๆมีตัวเลขแน่นอนนะกันนะครับแต่ผมไม่พูดละเอียดเอาเป็นว่าไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคประจำตัวบนโลกใบนี้นะครับเกี่ยวข้องกับยีนที่เหลืออีกมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณสามารถกำหนดชะตาชีวิตของคุณได้นะครับผมเคยพูดไว้นะครับในคอร์สที่ชื่อว่า Body Mastery นะครับเจ้านายแห่งสุขภาพใครสนใจก็ไปเรียนได้พิมพ์ ซี เอฟ นะครับแล้วก็ไปสอบถามราคากับทีมงานได้ไปขอราคาพิเศษกับเขาแล้วกันนะแต่สิ่งที่สำคัญนะครับเมื่อคุณเข้าใจเรื่องนี้แล้วนะครับว่าเฮ้ยใช่สิฉันก็สังเกตเห็นว่าไม่ใช่ว่าคนในครอบครัวเดียวกันจะเป็นโรคเดียวกันเสมอไปดังนั้นคุณกลับมาเปลี่ยนครับไปศึกษาเรื่องอาหารไปศึกษาเรื่องการออกกำลังกายไปศึกษาเรื่องการนอนไปศึกษาเรื่องชีวิตว่าจริงๆแล้วอะไรจริงๆที่เป็นสาเหตุให้เกิดโรคเหล่านั้นเช่นโรคมะเร็งนะครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าพอคุณศึกษาเสร็จเหมือนที่ผมรู้ข้างในสมองนะครับผมบอกได้เลยว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยปลดล็อกทุกเรื่องนะครับแล้วคุณจะไม่กังวลกับเรื่องพันธุกรรมเรื่องยีนที่พ่อแม่ส่งมาหาคุณแน่นอนเพราะจริงๆแล้วคุณสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างภายนอกเพื่อควบคุมยีนได้คำนี้สำคัญนะครับพอคุณเปลี่ยนพฤติกรรมภายนอกนะครับมันจะกลับไปควบคุมยีนของคุณได้นะครับแล้วถ้าใครสนใจข้อนี้ก็ไปพิมพ์ ซี เอฟ ไปสอบถามกับทีมงานได้แต่ผมอยากจะบอกเลยนะแค่คำนี้คำเดียวครับคุณเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างมันจะไปควบคุมยีน ยีนไม่ใช่ควบคุมคุณนะครับคุณเป็นคนควบคุมยีนนะครับรักทุกคนนะครับใครคิดว่าความรู้นี้จะช่วยปลดล็อกหรือคลายกังวลให้กับคนรอบตัวคุณได้คุณแชร์ได้เลยนะครับแล้วใครชอบไอเดียสุขภาพแบบนี้เจอกันใน YouTube Facebook ไอ จี ที่ชื่อว่าหมอทีมแล้วก็ทีมและ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีแล้วเจอกันสวัสดีครับ